สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทศวรรษทองมา ชื่อเล่นชื่อน้องโค้ด อยู่ชั้นประถมศึกษาที่ สี่ มาจาก คิงแมทสาขาสงขลา วันนี้ผมจะมาสอนโจทย์จากหนังสือการแก้โจทย์ปัญหาต้องรู้ป สี่ เทคนิคการวางซ้ำตามความสัมพันธ์หน้า สี่สิบเก้า ข้อ สาม ลำดับเหรียญเงิน มาดูโจทย์กันเลยนะครับ โจทย์คือ วางจำนวนตามความสัมพันธ์ดังต่อไปนี้ จงหาผลรวมของจำนวนตั้งแต่ลำดับแรกจนถึงลำดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง จำนวนตัวเลขที่ให้มาคือ ห้า หาห้าอีกตัว ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า จะเริ่มต้นใหม่ จึงเห็นได้ว่า จนถึงสองเท่ากับหนึ่งชุด หนึ่งชุด มี ห้า จำนวน คือ ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง มีผลรวม เท่ากับ ห้า บวก สาม บวก ศูนย์ บวก ศูนย์ บวก สอง เท่ากับ สิบ เขาให้หาลำดับแรกจนถึงลำดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง หาจนถึงลำดับที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง หนึ่งชุดมีห้าจำนวน จึงนำ หนึ่งร้อยสามสิบสอง มาบวกมาหารกับ ห้า เท่ากับ ยี่สิบหก ชุด และ อีก สอง จำนวน หนึ่งชุดมีผลรวมเท่ากับสิบ และมียี่สิบหกชุด มี ยี่สิบหก ชุด จึง นำ ยี่สิบหก คูณกับสิบ จะได้สองร้อย หกสิบ อีกสองจำนวนคือ ห้ากับสาม นคือ ห้า กับสาม มี ผล รวม เท่ากับ เท่ากับแปด ลำดับแรกจนถึงลำดับที่หนึ่งร้อยสามสิบสอง หาได้คือนำ สองร้อยหกสิบ บวกกับแปดเท่ากับ สองร้อยหกสิบแปด ได้คำตอบแล้ว คือลำดับแรกจนถึงลำดับที่หนึ่งร้อยสามสิบสอง เท่ามีผลรวมเท่ากับ สองร้อยหกสิบแปด เพื่อนเพื่อนลองไปทำโจทย์กันอีกครั้งดูนะครับ ขอบคุณครับ